สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่รัฐบาลได้แจ้งรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินตามโครงการเราชนะเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมานะคะ วันนี้เปียวก็เลยจะมาตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองกันบ้างค่ะ ว่าจะได้รับเงินกับเขาบ้างหรือเปล่า ซึ่งการตรวจก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแค่เราเข้าไปที่หน้าเว็บเราชนะ .com ค่ะ จากนั้นเลือกที่เมนูตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ค่ะ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีช่องให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ก็จะมีข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ชื่อและก็นามสกุลและตามด้วยวันเดือนปีเกิด ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็สามารถกรอกตามบัตรประชาชนของเราได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดตรงตรวจสอบสถานะได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะแสดงผลขึ้นมานะคะ รายละเอียดการรับสิทธิ์ ก็คือจะบอกว่าคุณได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ซึ่งตรงนี้เปียวได้รับสิทธิ์ค่ะทุกคน ในหน้านี้นะคะก็จะแจ้งว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินวงเงินสิทธิ์โครงการเราชนะตลอดระยะเวลาโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ซึ่งเงินเนี่ยจะเข้าทุกวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์ โดยเริ่มงวดแรกวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นตารางการจ่ายเงินของแต่ละงวดนะคะ ซึ่งงวดแรกก็บอกไปแล้วนะคะ ว่าเริ่มวันที่ 18 กุมภาจะให้เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท และก็ให้จ่ายลงมางวดต่อไปจะเป็นงวดละ 1,000 บาท จนมาสิ้นสุดงวดสุดท้ายวันที่ 25 มีนาคมนะคะ ในส่วนนี้เงิน 7,000 บาทเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมจะต้องใช้ให้หมดภายใน วันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ ทางรัฐบาลเนี่ยจะ ตัดสิทธิ์เงินนี้กลับเข้ากองคลังคืนนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็อย่าลืมไปใช้จ่ายเงินตามกำหนดระยะเวลาด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ยังไงเปียวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ